อ่ากล้องดับมึงหนึ่งนี่บูว่า สิถ่ายได้จักนาทีเด้ ฮอดห้องบ่เนาะ ห้องฮะ เปิดกล่องมาแต่เรางามเนาะมาฮอดละเก่ากล่องดับเออก็ถือว่า บ่ทนดอกส่ำนั้นเออ
Wow.
ถ้ากล่องมันทนอยู่เว้ยเปิดไว้เป็นปีพุ่นแล้วก็ยังบ่เบิด อันนี้ขี่รถมาฮอดมาแต่เรางามฮอดปากเซแบตดับ อ่านี่ว่าแบตบ่ทน คันแบตทนมันต้องบ่ดับ มันต้องเปิดได้ อย่างต่ำเป็นเดือนหรือว่าเป็นปีมันจึงดับ อืมอันนั้นคือว่าทนของแท้ แต่นี่บ่ทน อ่าฝนก็ตกอีกนี่ ก้องสิบ่ตายบ่ ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆ เร็วๆเร็วๆ ฝนสิตกแล้ว อ้าวผู้สาว เป็นผู้สาวบ่ได้ เฮ้ยกล้องสิดับเองบ่จัก อ้ายผู้สาวนี่นะ ผู้สาวหลายแต่ว่าปากเซ่นี่ อ้ายท่านน่ะกับผู้สาวโว้ย ฝนสิตกแล้ว ขี่ได้แต่แปดสิบอ้ายจำแล้วก็เล็ง อ้ายก็เล็งจำแล้วได้แต่แปดสิบ อย่าตกเด้ออย่าตกอย่าตกอย่าตก กูฮ้อนห้องก่อนจึงตก ว้า ไปสิว่ากูเป็นบ้าเด้ เขาพูดออกว่ากูเป็นบ้าแต่กูนี่แหละ กูรู้แล้วกูสิเป็นบ้าแล้ว อ้าว โอ้ เชี่ย เชย โอ้ย จะเข้ามาจะมานำเนาะตายแล้ว เสียขวัญเลยกู เฮ้ย เบิดอารมณ์เลย เช็ดเค มือกูบ่ทันเศร้าซ้ำกูสิตำไม้แล้ว โอ้ย ชีวิต ใจหายไปเลย โอ้ย เจ้าคือข้ามทางแล้วนั้นเฮ้ยเจ้าคือเอามาไปน้ำ เฮ้ย เบิดอารมณ์เลย